ช่องรักกรทดสัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทาง3ฮาหนอยของแม่น้ำป่นวันที่23สิงหาคม2568แนวทางฮาหนอยวันนี้วิ่งรูด6กับ8ฟัน6จอ68 81 63ชุด3ตัว618ตัวกัน65และ85 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ